ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่ มื้อนี้ก็ปรากฏว่า ฝนตกครับ ฝนตก มื้อนี้ฝนตก จักเป็นจั่งใด ไปต่อนกมา ไปหาปลามา นี่ครับ ได้ปลาไหล ว่าสิมาผัดเผ็ดกิน ฝนมันตก ตก ก็แล่นหนีฝนพอแฮง <laughs> นะครับ มื้อนี้ไปได้ปลาไหลมา ก็ได้ปลามาหลายอยู่ครับ ปลาขาวน้อย ปลาดุก ปลาหยัง ไปตึกเอาอยู่นาครับ อันนี้น้องแทงให้ เนี่ยครับ ปลาไหลน้องแทงให้ บ่แม่นเจ้าของหาเองนะครับ ก็ฝนตก ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่บ่ลืมพ่อใหญ่อ้วนนะครับ เบิ่งติดตามพ่อใหญ่อ้วนมาโดยตลอดนะครับ คอยกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่อ้วนนะครับ มื้อนี้ก็ฝนตกนะครับ ก็ดูแลเจ้าของนะครับเด้อ ผู้ใดก็ดี แต่ฝนตกใหม่ก็อย่าพยายามไปตากฝน ตากฝนมาแล้วก็ให้สระผมสระหยังดีๆ นะครับ มันสิเป็นหวัด เพราะว่าจักไข้จักหนาวแนวใดก็สิตีไปใส่แต่โควิดทั้งหมดก็บ่ไหวครับ ก็ดูแลเจ้าของดีๆ อย่าให้มันเป็นหยัง สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ อย่าให้เป็นนะครับ โควิด ก็ไปไสมาไสก็ให้ระมัดระวังเจ้าของนะครับ เป็นมามันก็ยากนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนก็สิมาเฮ็ดกับข้าว สิเฮ็ดผัดเผ็ดปลาไหลครับ แซ่บๆ ได้ปลาไหลมาโตเดียวหนึ่งดอกครับ บ่ได้หลาย แต่ว่าก็โตใหญ่เติบอยู่ นี่ครับ ปลาไหลนะครับ หั่นแล้วเรียบร้อย แช่น้ำซีอิ๊วขาวครับ อิหยังจั่งใส่ซีอิ๊วขาว คันปลาสดๆ เด้อครับเด้อ มันสิคาว แต่ว่าคันเฮาใส่ซีอิ๊วขาวไปแล้ว มันสิหอมครับ มันสิหอม มันสิบ่คาวเนาะครับ มันสิอร่อยนะครับ นี่แหละครับ แช่ไว้จั่งซี้ นี่ปลาไหลนะครับเนาะ สำหรับเครื่องนะครับ เครื่องหอม นี่ครับ พริก อันนี้พริกไทย พริกไทยอ่อน อันนี้ใบมะกรูด แล้วก็อันนี้กระชายครับ กระชาย แล้วก็พริกหยวก อันนี้ก็เป็นกะเพรานะครับ เอาไว้นี้นะครับ เครื่องปรุงมีหยังแหน่บัดนี้ ก็ผงนัว น้ำตาลนะครับ อันนี้ก็พริกแกงนะครับ อันนี้ก็รสดีจักหน่อย แล้วก็มีน้ำปลานะครับ อันนี้ก็น้ำมันหอยนะครับ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ อาหารเฮ็ดผัดอยู่บ้านนอก เฮ็ดเองกินเองแซ่บๆ ครับ บัดนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบัดนี้ครับ วิธีการเฮ็ดเนาะ พ่อใหญ่อ้วนเฮ็ดบ่ยากเด้ครับ จงเลงจงเลง แป๊บเดียวก็ได้กินครับ มาพี้ครับ มาหม้อพี้บัดนี้ เปิดให้แน่นอน เดี๋ยวนะครับ ง่ายมาพี้ ปิดจักหน่อยครับ ปิดบ้านจักหน่อย มันลมพัด นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง มื้อนี้กินผัดเผ็ดปลาไหลครับ แซ่บๆ จักหน่อยนะครับ ใส่น้ำมัน เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนของพ่อใหญ่อ้วน ใส่พริกแกง อีกจักหน่อยหนึ่ง หอมๆ ครับ ให้มันหอมๆ จักหน่อย ครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปก่อน ผัดซะก่อนครับ ผงนัวครับ ผงนัว น้ำตาลครับ ใส่รสดีจักหน่อยครับ เนี่ย แซ่บแล้ว ผัดครับบัดนี้ น้ำ บางคนอาจสิงงว่า เอ้า เป็นหยังคือใส่อันนี้ก่อน พันสิว่า มันเป็นของไผของมันครับ สูตรไผสูตรมัน แซ่บคือกันล่ะครับ เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บคือเก่า คันว่าปลาไหลแล้วนะครับ ผัดให้มันสีสุกๆ จักหน่อย จั่งเอาปลาใส่ มันสิแซ่บนะครับ แซ่บแท้ ใส่น้ำจักหน่อยครับ เพราะว่าเฮาจะกินกับข้าวสวย ข้าวเจ้า ก็สิแซ่บ ใบมะกรูดครับ ใส่ใบมะกรูด นี่ เดี๋ยวก็กะเพราครับ เดี๋ยวให้มันสุกแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่กะเพรา แล้วก็ซิม แซ่บครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวก็บ่โดนครับ แป๊บเดียวก็แล้ว ก็เฮ็ดกินไปซะละครับ อยู่กับสองตายายกับผู้สาว ทบ. สองคนนะครับ ก็เฮ็ด ยามมื้อแลงก็เฮ็ดกับข้าวกิน ก็บ่ค่อยได้เจอกับพ่อใหญ่อ้วนเท่าใด เพราะว่าพ่อใหญ่อ้วนงานหลายจักหน่อยนะครับ งานหลายจักหน่อยก็ส่วนมากก็แม่บ้านเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดนะครับ แม่บ้านเป็นผู้เฮ็ดกับข้าวนะครับ บางมื้อก็สั่งเอา บางมื้อก็สั่งเอา แต่บ่มีเวลาก็สั่งเขาเจ้านะครับ สั่งทางร้านเขาเจ้ามาส่งนะครับ คันมีเวลาจั่งซี้ก็เฮ็ดเอานะครับ มื้อนี้ก็พากันไปต่อนก ไปหาปลาจั่งซี้นะครับ ได้มาก็มาเฮ็ดเอา พอมีเวลาจักหน่อย แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวมาเจอกับพ่อใหญ่อ้วน คนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่ครับ แป๊บเดียวครับ ครับพี่น้อง สุกแล้วล่ะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับบัดนี้ นี่ครับ ใส่กะเพราครับ นี่กะเพราหอมๆ ปิดเลยนะครับ ปิดเลย นี่แหละครับ ใส่กะเพราแล้วก็ปิดเลย นะ เบิ่งบัดนี้พี่น้อง โอ้ เป็นตากินแท้วะ ครับ ผัดเผ็ดปลาไหลไหม สูตรพ่อใหญ่อ้วน มาครับ มา บัดนี้มา มาเบิ่งกัน นี่ครับ ผัดเผ็ดปลาไหล อึ๊บ วางไว้นี่แหละเนาะ นี่ครับ ผัดเผ็ดปลาไหลสูตรพ่อใหญ่อ้วน คนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่ครับ แซ่บๆ ครับ นี่ครับ เด็ดขาดครับ ปลาไหลโตหนึ่งนะครับ เครื่องเคียง เครื่องหอมเพียบนะครับ สมุนไพรทั้งนั้น นี่ครับ เด็ดขาด มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวกับพ่อใหญ่อ้วน คนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่นะครับ กับผัดเผ็ดปลาไหลนี่แหละ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วน คนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่ ก็ดูแลเจ้าของนะครับเนาะ ดูแลเจ้าของ ดูแลตัวเองให้ดีๆ นะครับ ให้ปลอดจากโควิดทุกคนทุกคนนะครับ อย่าสมีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่อ้วน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ